กินข้าวราดจานเดียวนะคะนี่ค่ะกินข้าวราดจานเดียวนะคะราดต้มจืดนะคะไข่ชะอมนะคะดูข่าวไปด้วยนะคะวันนี้ก็ดูข่าวนี่นะคะดูไปด้วยนะคะก็มากินข้าวด้วยค่ะมากินกันเลยจ้านี่นะคะราดจานเดียวนะคะไข่นะคะไข่ชะอมแล้วก็ราดจานเดียวอร่อยอร่อยนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ ต้มจืดบรอกโคลีใส่ไข่ค่ะนี่ค่ะ ใส่ไข่2ใบนะคะ ไข่กำลังนี่ค่ะ ต้มจืดบรอกโคลีนะคะใส่ไข่ค่ะ นี่นะคะให้สุกๆเลยจ้านี่ค่ะ อร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะมาเลยค่ะมาชวนชิม ต้มจืดบรอกโคลีใส่ไข่ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะผัดหน่อไม้นะคะกับหมูกรอบนะคะแล้วก็มีตีนไก่นะคะแล้วก็มีนะคะหมูค่ะหมูพะโล้นะคะหมูพะโล้แล้วก็ตักมานิดหน่อยนะคะมาแซ่บๆกันนะคะข้าวราดจานเดียวนะคะอร่อยนะคะหน่อไม้นะคะก็เราก็ไปเคี่ยวอย่างดีแล้วนะคะจะไม่มีเปรี้ยวนะคะแล้วก็มีหมูกรอบนะคะผัดใส่หมูกรอบใส่พริกนะคะค่ะผัดหน่อไม้หมูกรอบข้าวราดจานเดียวมีขาไก่ด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปตลาดมามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่นะคะบะหมี่แห้งหมูแดงนะคะลูกชิ้นปลานะคะอร่อยอร่อยนะคะนี่ค่ะใส่พริกใส่น้ำส้มอะไรไปเรียบร้อยนะคะเขาก็มีหมูแดงนะคะเป็นบะหมี่นะคะบะหมี่เหลืองหมูแดงนะคะอร่อยอร่อยขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะมากินกันค่ะบะหมี่แห้งหมูแดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวราดผัดพริกนะคะเอาข้าวไปผัดกับพริกนะคะนี่นะคะแล้วมาคลุกนะคะใส่กะปิไปนิดนึงนะคะนี่นะคะอร่อยด้วยเนี่ยนะคะมีปลานิลนะคะทอด อร่อยค่ะ ข้าวราดผัดพริกนะคะจานเด็ดเลยจ้ะนี่นะคะมาทานกันได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะปลาค่ะนี่ปลานะคะอร่อยด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ ทอดปลาเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำพริกนะคะผัดพริกนะคะ นี่นะคะ ผัดพริกนะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะคะ ใส่เครื่องนะคะใส่ปลานะคะจะมีนะคะ นี่นะคะถั่วฝักยาว แล้วก็ปลานิลทอดนะคะที่เราทอดให้ดูไปแล้วนะคะ ใบกะเพรานะคะค่ะ นี่นะคะ มีเครื่องแกงนะคะ ใครไม่ตำน้ำพริกก็ไปซื้อได้นะคะท้องตลาดมีนะคะ อันนี้เราจะใส่นะคะ ผัดพริกนะคะ แล้วเราค่อยมา ปรุงมาใส่ถั่วมาใส่อะไรนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ถั่วนี่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดนะคะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะปรุงรสลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวดูนะคะให้เขาร้อนเดี๋ยวดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องครบไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วหอมหวาน หอมหวานอร่อยจ้า นี่ค่ะ ผัดพริกนะคะปลานิลนะคะใส่ใบกะเพรา นี่ค่ะ ใส่ใบกะเพรานะคะก็เสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ มาตรงนี้เลยจ้า นี่นะคะ จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ ที่ตัวเราเองนั่นแหละค่ะจะอร่อยไหมนะคะเปิดไฟหน่อยจ้ะนะคะเมื่อกี้มันมืด นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดพริกนะคะ ผัดพริกปลานิลนะคะใส่ถั่วใส่กะเพรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งดีๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะนี่นะคะ ผัด ทอดเอาปลานิลไปทอดก่อนนะคะค่ะ แล้วก็เอามาผัดแล้วก็ใส่ถั่วใส่กะเพรานะคะใส่เครื่องปรุงรสนะคะให้รสแซ่บๆเลยนะคะแซ่บๆอร่อยอร่อยไปเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอีกครั้งค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะสาธุนะคะ